สวัสดีนะครับ วันพฤหัสนี้ครับ ยูโรคู่แรกสโลวีเนียพบกับเซอร์เบีย ก็เป็นเกมที่สูสีนะครับ ในเรื่องของรูปเกมการครองบอล แล้วก็คาดว่าการเข้าทำเนี่ยก็น่าจะใกล้เคียงกันเพราะว่าสโลวีเนียเป็นทีมที่เตรียมความพร้อมมาดีมากๆเลย ก็จะสร้างปัญหาให้กับเซอร์เบีย ซึ่งชื่อของทีมนะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นเนี่ยอาจจะดูเหนือกว่านิดๆอย่างไรก็ตามครับฟุตบอลคู่นี้ผมว่ามีโอกาสออกหน้ากว้าง ผลเสมอเนี่ยเป็นไปได้มากที่สุดเลยนะครับ เกมคู่ถัดมาครับเดนมาร์กเล่นกับอังกฤษ คู่นี้อังกฤษเหนือกว่าครับเกมนัดแรกนั้นอังกฤษชนะมาด้วยฟอร์มที่ยังไม่ค่อยสวยนัก นะครับเกมนัดนี้จะเล่นแล้วสบายใจมากขึ้นแล้วตอนนี้ นะครับผู้จัดการทีมของอังกฤษเนี่ยเริ่มที่จะมองเห็นจุดซึ่งนัดที่แล้วทำไม่ดีต้องแก้ไขเนี่ยนะครับ คุณภาพของนักเตะเดนมาร์กนั้นด้อยกว่าคู่ต่อสู้อังกฤษในนัดแรกเพราะฉะนั้นอังกฤษจะได้เจอกับเกมที่เบากว่าแล้วก็การออกบอลทำเกมรุก น่าจะทำได้ดีกว่าผมยังปักธงไปที่ชัยชนะของอังกฤษครับแล้วก็มีโอกาสที่อังกฤษจะยิงถึงสองประตูด้วยนะครับ ส่วนรอบดึกนะครับอิตาลี จะเล่นกับสเปนนะครับโอ้โหคู่นี้นี่ น่าดูจริงๆอิตาลีนั้นมาทัวร์นาเมนต์นี้เด็กรุ่นใหม่สายเลือดใหม่ทำได้ดีมากๆแล้วก็จะสู้กับสเปนซึ่งก็เป็นทีมเด็กหนุ่มได้ใกล้เคียงกันชิงจังหวะชิงโอกาสคราวนี้ก็จะต้องมาตัดสินกันที่กองหลังใครหลังเหนียวกว่ากันพลาดน้อยกว่าก็มีโอกาสเป็นผู้ชนะนะครับฟุตบอลคู่นี้ ทั้งสองทีมต่างก็เก็บชัยชนะเกมแรกมาแล้วถ้าเสมอกอดคอกันเข้ารอบ ผมเลยมองว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับที่อิตาลีกับสเปนนั้นจะจบด้วยผลเสมอ นะครับก็กาไปที่หน้ากว้างนะครับหน้ากว้างหน้าใหญ่ผลเสมอระหว่างสองทีมนี้ครับ